มาดูประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของคุณชัชชาติ อ่ามันมีโซเชียลแชร์ อย่างที่บอกไปครับข้อที่หนึ่ง อ่าเมื่อวานนี้ก็คุยกับคุณชัชชาติ
ค่ะ
เกี่ยวกับกรณีที่งบประมาณปีหกแปด อ่าได้เคยเสนอโดยฝ่ายบริหารของกรุงเทพมหานคร ขอซื้อและ ขอจัดหาและก็งานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหว หมายถึงจะไปติดตั้งในโรงพยาบาลเก้าแห่งดังสังกัดกทม
ค่ะ
ที่เป็นอาคารสูงหมายถึงโรงพยาบาลเนี่ยน้องไบร์ทห้าแห่งหรือเก้าแห่งแต่ใช้งบประมาณเก้าล้าน ปรากฏว่าณขณะนั้น ถูกตีตกไปใช่ไหมน้อง เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
ก็เลยถามคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ คุณชัชชาติบอก เอ่อต้องการจะตรวจวัดแผ่นดินไหวหมายความว่าอาคารโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นกลุ่มบอบบาง ที่ติดเอาไว้เนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเตือนว่าแผ่นดินไหวแล้วหรือเตือนว่าเดี๋ยวจะแผ่นดินไหวมันไม่ใช่ แต่ติดเอาไว้ก็เพราะว่าอาคารโรงพยาบาลเนี่ยมันมีผู้ป่วย ถ้าวัดแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้เนี่ย มันจะได้บอกได้ว่าอพยพหรือไม่อพยพ
อืม คือมันเป็น
เพราะการอพยพโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่ค่ะ จะได้ทราบความรุนแรงของแผ่นดินไหว รู้ว่าต้องอพยพหรือไม่
แต่คุณชัชชาติก็บอกอาถึงตอนนี้เดี๋ยวจะเสนอใหม่
ค่ะ
ที่แผ่นดินไหวเนี่ยเราจะควรเราจะมีแนวคิดในการติดตั้งเครื่องวัดแผ่นดินไหวไว้บนตึกเราจะได้รู้ว่าตึกเนี่ยมันโดนแผ่นดินไหวรุนแรงแค่ไหนแล้วมันจะเสียหายหรือเปล่า
เออ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ติดตั้งไปในอาคารสูงของเราสถานีวัดซึ่งได้ข้อมูลดีมากเลยนะ
อืม
ข้อมูลว่าความเร่งหรือว่าอัตราการแกว่งข้างบนเป็นยังไงเป็นข้อมูลที่เราเก็บและทำวิจัยได้แล้วก็เสนอไปว่าขอให้ติดในอาคารสำคัญของกทมเช่นโรงพยาบาลต่างๆใช่
คือติดไว้ที่ตึกแล้วจะรู้เลยว่าตึกนี้ได้รับแรงสั่นสะเทือนพลังงานออกมาเท่าไหร่ขึ้นอะไรยังไง
อ่าถูกต้องเราก็จะคำนวณได้ว่าแรงเยอะออกแบบไว้เกินออกแบบไหมอะไรเงี้ยมันจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเฮ้ยจะต้องอพยพคนไหมอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นข้อมูลที่เอาไปใช้ในการออกกฎหมายในอนาคตได้ด้วย
เออเออ อืม อืม ขอไปเท่าไหร่นั่นน่ะ
เก้าล้านนะ
ฮะ
เก้าล้านเก้าล้านผมไม่แน่ใจประมาณนี้เห็นก็ว่าเก้าล้านผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ
อ่ะแล้วสภาไม่ให้เหรอ
เข้าใจว่าไม่ได้ให้ครับไม่ได้ให้
เขาให้เหตุผลว่ายังไงจำได้ไหมอ่ะ
ไอเหตุผลเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเราผมไม่ได้อยู่กับกรรมาธิการนะก็คงว่ามันไม่จำเป็นแผ่นดินไม่ไหวอะไรเงี้ยครับครับ
อืมเดี๋ยวจะเสนอใหม่ไหม
แต่ไม่เป็นไรฮะเราก็เคารพนะเราเคารพสภาเดี๋ยวเราก็ขอใหม่ไม่เป็นไรครับ
อ่าเดี๋ยวขอใหม่
วันนี้คงคงจะเห็นคงอาจจะอาจจะเปลี่ยนความคิดก็อาจจะขอใหม่ไม่เป็นไรครับผมว่าผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแต่ว่าตอนนี้ผมว่าทุกคนก็เริ่มตระหนักขึ้นมันก็เดี๋ยวเราคงเพิ่มขอคงขอเข้าไปในปีนี้ปีหน้าใหม่ครับ
เออ อ่านี่ยังมีอีกตัวนึงงบควบคุมงานผู้ควบคุมงานน่ะคุณชัชชาติใช่ไหม
ใช่ครับก็คือว่าเราออกสร้างตึก
ตรงนี้พอ อ่าเครื่องตรวจวัดแผ่นดินไหวหมายถึงตรวจวัดว่าจะอพยพหรือไม่อพยพติดโรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งเป็นอาคารสูง แผ่นดินไหวครั้งล่าสุดเนี่ยที่หนักมากจุดหนึ่งคือโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
เราเห็นภาพเลยใช่ไหม
ที่ต้องอพยพ
การอพยพกันวุ่นวายขนาดนี้ราชวิถียังใช้ไม่ได้อยู่สองตึกเลย อาจจะเห็นภาพโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลราชวิถีหลายๆโรงพยาบาล คุณชัชชาติเสร็จจะคุยกับเราในคุยนอกจอก็ไปคุยต่อในสภากทม
ค่ะ
ไปประชุมสภากทม แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมฮะประเด็นเกี่ยวกับกรณีของ งบประมาณเขาชื่อโครงการจ้างที่ปรึกษาประเมินกำลังต้านแรงแผ่นดินไหวอาคารในสังกัดกทม รองผู้ว่าวิษณุทรัพย์สมพลเป็นผู้เสนอเมื่อสิบเอ็ดกันยาปีที่แล้ว ของงบประมาณไปเก้าล้าน จำนวนเงินไม่เยอะ เดี๋ยวขอใหม่คุณชัชชาติบอกอย่างนั้นเพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย
หลายคนอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญเพราะว่ามันไม่ได้มีแผ่นดินไหวขนาดนี้มานานนะคะแต่พอมาวันนี้เนี่ยมุมมองอาจจะเปลี่ยนไปแล้วถ้าเป็นไปได้จะขยายติดตั้งมากกว่าห้าโรงพยาบาล
อืม นี่ ขณะที่ในที่ประชุมก็ปรากฏว่า ประธาน เขาเรียกว่าเป็นประธาน คณะกรรมาธิการที่พิจารณาเกี่ยวกับงบประมาณของสภากรุงเทพมหานคร คุณกนกนุชกลิ่นสังสกเขตดอนเมืองจากพรรคเพื่อไทย ขอใช้สิทธิ์ลุกขึ้นชี้แจงในที่ประชุมสภา กรณีมีคลิปดราม่าไอ้ที่คุณชัชชาติมาตอบนี่แหละ ที่ไปตัดงบประมาณเก้าล้านเกี่ยวกับการว่าจ้างที่ปรึกษาประเมินความเสี่ยงของอาคารถ้าเกิดแผ่นดินไหวในกทม คุณกนกนุชก็บอกนะครับ ในฐานะสก ตนเองกับสมาชิกคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกคนให้ความสนใจ และไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในประเทศไทย และทำให้หลายคน
พูดถึงโครงการจ้างที่ปรึกษาประเมินแรงต้านทานแผ่นดินไหวตึกสูงในพื้นที่กทม
และมีการเอาคลิปไปในแชร์กันซึ่งคลิปนี้มันสร้างความเสียหายกับสภากทมในเรื่องนี้
แล้วเธอก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่เธอเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณางบปีหกแปด
ทุกโครงการมันจะต้องผ่านการพิจารณาประเด็นโครงการนี้เนี่ย ยืนยันนะครับทุกผู้ชม ผ่านความเห็นอนุกรรมาธิการวิสามัญโยธาแล้วแต่เมื่อเสนอที่กรรมาธิการวิสามัญใหญ่ ซึ่งประกอบด้วยสกจากหลายพรรคและสกอิสระ เหตุที่อนุกรรมาธิการวิสามัญตัดงบขึ้นมาเนี่ยเพราะไม่ชัดเจน
ไม่ครอบคลุมเนื้อหา ที โอ อาร์ ยังขาดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าจะนำผลการประเมินมาใช้ในการปฏิบัติจริงอย่างไร
คณะกรรมการจึงเกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์โดยเฉพาะมันไม่ครบกับเอกสารมาอย่างเดียวคือจ้างที่ปรึกษา
อ่าเช่นเดียวกับเนื้อหาในลักษณะงานก็เป็นการจ้างที่ปรึกษาเช่นเดียวกัน
ประโยชน์ที่ได้รับเหมือนกันเพียงการรายงานข้อมูลเท่านั้นนะตอนนั้นน่ะ โดยเก้าล้านเป็นงบบุคลากรเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือสามล้านห้า
ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์วัดการสั่นสะเทือนเนี่ยสามล้าน
ค่าใช้ในการสำรวจและวิเคราะห์ผล
สองล้านสี่
ค่าทำรายงานอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน
รวมแล้วก็ประมาณเก้าล้าน
ถ้ามีการปรับปรุงรายละเอียดที่ชัดเจนวัตถุประสงค์สภาเห็นชอบอย่างแน่นอน และตัววัดที่ว่านี้เนี่ยมันก็ยังไม่มีขายเป็นลักษณะคือให้สถาบันการศึกษาประดิษฐ์ขึ้นมา ติดตั้งในอาคารสูง และเครื่องนี้ ก็พยายามจะชี้แจงว่าไม่ใช่ติดแล้วจะบอกว่า
อีกห้านาทีแผ่นดินจะไหวนะหรืออีกสามนาทีแผ่นดินจะไหว
แต่เป็นการวัดการสั่นสะเทือนหลังแผ่นดินไหวแล้ว
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดเหตุแผ่นดินไหวทุกคนต้องเอาตัวรอด
ไม่มีใครวิ่งไปดูเครื่องวัดหรอก
ว่าแรงสั่นสะเทือนมันเท่าไหร่
จึงต้องชี้แจงว่าที่ผ่านมาพิจารณาจากเอกสาร อยากจะชี้แจงกับทุกคนย้ำเลยนะ
เครื่องนี้ไม่ใช่เครื่องเตือนแผ่นดินไหวแต่เป็นเครื่องวัดการสั่นสะเทือนในอาคารสูงของกทมหลังเกิดแผ่นดินไหวแล้ว
เออถ้าเกิดเสนองบประมาณเรื่องเครื่องแจ้งเตือนแผ่นดินไหวเนี่ยสภาให้ผ่านแน่ ปัญหาผมแทรกนิดนึงมันไม่มี ในโลกนี้แผ่นดินยังไม่ไหวจะมาเตือนเนี่ยมันไม่มี อาโครงการนี้อย่างที่บอกไป ก็มีการชี้แจงแบบนี้ท่านผู้ชม
นะคะว่า ตัวเครื่อง ที่จะใช้งบประมาณสามล้านเนี่ยนะคะที่เขียนไว้ในรายงานเนี่ยเป็นเครื่องซึ่งไม่มีขายนะคะทำยังไงรู้ไหมคะ ต้องประดิษฐ์ค่ะประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วการติดตั้งเครื่องนั้นเนี่ยแน่นอนต้องติดในอาคารสูงตามที่กำหนดที่เป็นสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ และเครื่องตัวนี้ ไม่ได้บอกว่าเป็นการแจ้งเตือนว่า อีกห้านาทีแผ่นดินจะไหวอีกสามนาทีแผ่นดินจะไหว แต่เป็นเครื่องที่วัด การสั่นสะเทือน ถ้าหากมีแผ่นดินไหวแน่นอนทุกคนต้องอพยพ ไม่มีแล้วค่ะ ที่แผ่นดินไหวเสร็จทุกคน อยู่กับที่ ขอไปดูเครื่องนี้ก่อน ว่า มันจะถล่มหรือไม่ ท่านประธานก็ทราบว่าเวลา เราพิจารณางบประมาณเราพิจารณาตามเอกสารที่ส่งมาเมื่อเรา เห็นแล้วโดยเราก็ต้องมั่นใจเพราะว่าสมาชิกเป็นผู้ พิจารณาทั้งนั้นโดยเฉพาะประธานเรื่องนี้ผ่านประธานคณะอนุกรรมการโยธาซึ่ง ท่านเป็นประธานคณะกรรมการสามัญ โยธาของกรุงเทพมหานครดังนั้นเนี่ยดิฉันอยากเรียนทุกท่านนะคะว่ามันไม่ใช่เครื่องแจ้งเตือนแต่เป็นเครื่องที่ไว้วัดการสั่นสะเทือนณนาทีในปีหกเจ็ดที่มีการพิจารณางบประมาณ ดิฉันอยากให้เข้าใจตามนี้ถ้าหากจะมีการพิจารณาเสนอให้สภาแห่งนี้ได้พิจารณาในเรื่องของการ ใช้งบประมาณไปเพื่อการป้องกันภัยแบบนี้ดิฉันเชื่อว่า สภาแห่งนี้ผ่านให้ท่านแน่นอนค่ะและขณะเดียวกันเนี่ย โครงการที่จะใช้ ก็ขอเป็นโครงการป้องกันและบรรเทาแผ่นดินไหวควรเป็นโครงการที่ครอบคลุมในหลายมิติทั้งบรรเทาและป้องกันภัยอีกทั้งควรถูกบังคับใช้ในวงกว้างมากกว่าโครงการที่กล่าวถึง
ขณะที่รองวิษณุทรัพย์สมพลผู้เสนอโครงการณเวลานั้นเมื่อวานนี้ก็ลุกขึ้นชี้แจงเหมือนกัน
บอกมันเป็นเครื่องมือวัดการสั่นสะเทือนแผ่นดินไหว เป็นงานวิจัยของกลุ่มอาจารย์จากหลายมหาวิทยาลัยเพื่อให้ได้คำตอบค่ะว่าตึกสูงโดยเฉพาะโรงพยาบาลบางทีไม่จำเป็นต้องอพยพเคลื่อนย้ายแล้วอยู่ได้หรือไม่
ฟ่าของคุณกนกนุชบอกว่ายังไงนะถ้าแผ่นดินไหวหนีกันหมดอะใครมัวแต่จะไปดูเครื่องวัดว่าสั่นเทือนเท่าไหร่
โครง ใช่ ค่ะ
คุณวิษณุบอกว่ายังไงนะ
บอกมันเป็นงานวิจัยเพื่อให้ได้คำตอบว่าตึกสูงสูงอ่ะโดยเฉพาะโรงพยาบาลนะคะมันจำเป็นต้องอพยพไหมต้องเคลื่อนย้ายหรือเปล่าหรือมันยังสามารถอยู่ในอาคารได้
อ่าก็หลังที่เราเห็นเนี่ยต้องเอาลงมาจากห้องผ่าตัดไหม
ค่ะ
อย่างนั้นใช่ไหม อ่าตึกที่เสนอโครงการนี้มีหกตึกใช่ไหม
ก็คืออาคารธานีนพรัตน์ศาลาว่าการกทมดินแดงความสูงเนี่ยสามสิบเจ็ดชั้น
อืม
แล้วก็ยังมีอาคารของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์โรงพยาบาลตากสินอย่างนี้เป็นต้นนะคะโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช
ประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงว่าเครื่องมือนี้อาจจะเข้าใจผิดกันนะ ไม่ใช่เครื่องมือเตือนแผ่นดินไหวนะครับเป็นเครื่องมือเพื่อรู้ว่าถ้าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วเนี่ย อาคารหลังนั้นน่ะ จะแข็งแรงปลอดภัยพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมในโครงการนั้นน่ะต้องมีการจ้างที่ปรึกษา
ขอบคุณครับ
เครื่องมือเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง เราต้องจ้างที่ปรึกษาเพื่อไปวิเคราะห์โครงสร้างของตัวอาคารหลังนั้นโดยเฉพาะ ว่าหลังนั้นเนี่ย มีโครงสร้างเป็นอย่างไรและควรติดเครื่องมือตรงไหน ว่าเราไหวแล้วเราจะได้ตอบได้ว่า อาคารนั้นน่ะ ต้องอพยพคนหรือไม่ จุดประสงค์หลักๆที่เราขอมาเพื่อติดตั้งที่โรงพยาบาลให้รู้ว่าถ้าไหวแล้วเนี่ย ไม่ต้องอพยพคนถ้าไหวขนาดนี้อาคารนั้นยังพอรับได้ นะแล้วก็ต่ออย่างนี้มันจุดหลักๆก็คือว่าดูว่าอาคารหลังนั้นนั้นๆที่ติดตั้งเครื่องมือเนี่ย ยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่ากับแรงสั่นสะเทือนขนาดนี้นะครับก็ก็ขอแต่ผมเข้าใจนะครับก็ก็อาจจะมีการสื่อสารอธิบายไม่ดีพอก็ไว้ไว้เผื่อโอกาสหน้าจะของงบประมาณเข้าใหม่จะได้ชี้แจงให้ชัดเจนขึ้นครับ
ขอบคุณท่านรองวิษณุนะครับ
นั่นทำให้เพิ่มเติมเมื่อวานนี้พรรคประชาชนถึงขนาดโพสต์เลย ประเด็นที่โพสต์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แหละเอาตั้งแต่ประเด็นงบโครงการนี้ สกพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลในวันนั้น แสดงความพร้อมสนับสนุน ให้สภากทมผ่านงบโครงการนี้เก้าล้านบาท ตามที่สกเนิร์ดภัทรพรเก่งรุ่งเรืองชัยเขตบางซื่ออภิปราย โดยคำนึงถึงมิติการประเมินความเสียหายหรือความต้านทานต่อเหตุแผ่นดินไหวด้วยวิทยาศาสตร์ รวมถึงการช่างที่ปรึกษาในการวิเคราะห์ติดตั้งเครื่องมือ สกหลายคนของพรรคก้าวไกลในวันนั้นก็สนับสนุน การตัดงบ ของสกกลุ่มหนึ่งในวันนั้น และการตะกุยตะกายโรดชี้แจงของสวกลุ่มที่ตัดงบในวันนั้นแล้วมาตะกุยตะกายชี้แจงในวันนี้ หลังจากกทมเผชิญเหตุแผ่นดินไหวนี่ใช้คำว่าตะกุยตะกายใช่เหรอปกติตะกุยตะกายเนี่ยมันมันมันใช้ยังไง อ่า หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งประวัติศาสตร์วันนั้นตัดงบวันนี้มาตะกุยตะกายชี้แจงสะท้อนให้เห็นว่ากทม จำเป็นจะต้องมีคนนอกที่มีความเชี่ยวชาญ มาร่วมพิจารณางบประมาณของกทมอจำได้ ตอนนั้นที่พรรคก้าวไกลสกเขาพยายามจะเสนอให้มีคนนอกเข้าไปใช่ไหม
ค่ะ
และปรากฏว่าไม่เป็นผลไง บอกคนไหนก็ทำได้อะที่เป็นสภากทม อ๋ออ๋อเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เกี่ยวกับกรณี คนนอก ที่มีความเชี่ยวชาญ
ต้องมาร่วมพิจารณางบประมาณของกทมค่ะตาม
แต่ถูกสกเสียงส่วนใหญ่ในตอนนั้น
คัดค้านอย่างหนัก
เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาต่อครับ